ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ทางช่องอุดมคนรักพระนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะได้นำเสนอนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เทพเจ้าแห่งที่ราบสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอด่านขุนทดนะครับ นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีขององค์หลวงปู่นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นรูปครึ่งองค์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีโค้ดหมายเลข 88 นะครับ เขียนคำว่าคูณแล้วก็ณตรงสังฆาตินะครับ ออกรูปแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระอาจารย์คงหรือหลวงพ่อคงพุทธสโรนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดถนนหักใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่หลวงพ่อคงนั้นได้ทรงถ่ายทอดศิลปวิทยา เขาเรียกว่าพุทธาคมให้กับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับ ได้ออกคู่กันสร้างไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ด้านล่างจะเขียนคำว่าเจริญพรนะครับ ถือว่าเป็นเจริญพรล่างหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่นะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณเขียนคำว่าเจริญพรบนนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วตัดปีกนะครับ นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีขององค์หลวงปู่นะครับ ครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ